สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขณะนี้ผมอยู่ที่วัดใหม่ยายมอญหรือวัดอมรทายิการามแขวงบ้านช่างหล่อเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครครับ กำลังพาทุกท่านเดินทางไป ถนน บรมราชชนนีเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครครับออกจากวัด ใหม่ยายมอญตรงนี้เป็นถนนช่องเดียวครับวิ่งแต่วิ่งสวนกันต้องหลบหลีกกันครับ ต้องหาจังหวะหลบหลีกถ้าเกิดเข้ามาทางนี้ มัน สวนกันไม่ได้นี่ครับมาแล้วข้างหน้าต้องหาจังหวะหลบหลีกอย่างนี้ครับ เพราะว่าเป็นช่องทางที่ แคบมาก นี่ครับข้างหน้ามาไม่รู้ว่าจะหลบยังไง ได้ ไหมได้ ต้องหาจังหวะอย่างนี้กันครับ ถ้าไม่งั้นโอ้โห แคบมาก ได้ครับ นี้อันนี้รถตู้มา ต้องขอจังหวะอันดีๆ แต่เราขยับไม่ได้แล้วครับต้องให้คันขวาขยับ นี่ครับถ้าเกิดมาตรงนี้ เดินหน้าไปเลยอ้าวครับเรียบร้อย ครับถนนแคบครับตรงนี้ รอจังหวะดีๆเดี๋ยวไปโผล่ที่ถนนเลียบทางรถไฟครับ ลุ้นกันครับทั้งคนขับทั้งสองฝั่งและ ขับ รถจักรยานยนต์ก็ลุ้นกันครับข้างหน้าถนนเลียบทางรถไฟเลี้ยวไปศิริราชไปปิ่นเกล้าครับเดี๋ยวเราเลี้ยว ซ้ายครับเลี้ยวขวาไปศิริราชไปปิ่นเกล้า ไปตลาดศาลาน้ำร้อนเลี้ยวขวาครับเราเลี้ยวซ้าย เลี้ยว ซ้ายเข้าสู่ถนน เลียบทางรถไฟครับ ข้างหน้าด้านซ้ายมือตลาดศาลาน้ำเย็นเป็นตลาดสดครับศาลาน้ำเย็นเดี๋ยวเราตรงไปขึ้นสะพานข้ามถนน จรัญสนิทวงศ์ครับ ติดทางเข้าตลาดศาลาน้ำเย็น ถนนเลียบทางรถไฟเป็นถนนวิ่งสวนกันครับ ซ้ายขวาวิ่งสวนกัน ไปถนนจรัญสนิทวงศ์ไปแยกไฟฉายเบี่ยงซ้ายครับ เบี่ยงขวาขึ้นสะพานข้ามถนนจรัญสนิทวงศ์เราเบี่ยงขวาขึ้นสะพานครับ สะพานตรงนี้เป็นสะพานสองช่องการจราจร วิ่งสวนกันครับรถสวนกันที่เห็นข้างหน้าด้านขวามือเป็นสถานีรถไฟครับ สถานี รถไฟบางขุนนนท์รฟม.ตอนนี้ข้ามถนนจรัญสนิทวงศ์ ไปอีกฝั่งหนึ่งครับ เราขับตรงไปเรื่อยๆครับอย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับ ดูเส้นทางกันไปเรื่อยๆเพลินๆครับ วันนี้เป็นวันหยุด รถไม่ค่อยหนาแน่นเท่าไหร่ ไป ตลาดน้ำตลิ่งชันครับไปเส้นนี้ได้เดี๋ยวไปเลี้ยวเข้าข้างหน้าครับ ตลาดน้ำตลิ่งชัน สำนักงานเขตตลิ่งชันไปทางนี้ครับไปเลี้ยวขวาข้างหน้ามีทางแยก ไฟสัญญาณจราจรอยู่ ด้านขวามือเป็น ทางรถไฟ ข้างหน้าด้านซ้ายมือเลี้ยวไปวัดชัยทิศตลาดชัยทิศครับซ้ายมือข้างหน้า ด้านซ้ายมือตลาดชัยทิศ เป็นตลาดสดค้าส่งค้าปลีก ไปแจ้งวัฒนะไปจตุจักรใช้ทางด่วนประจิมรัถยาตรงไปครับ ขึ้นสะพานข้ามคลองชักพระ ด้านขวามือ เป็นสำนักงานเขตตลิ่งชันครับขวามืออยู่ริมคลองชักพระครับ ตลาดน้ำตลิ่งชันอยู่ด้านขวามือครับต้องไป เข้าข้างหน้าครับมีทางแยกเข้าหรือ ไม่จอดรถข้างทางแล้วเดินข้ามทางรถไฟไปครับ ด้านขวามือ มีทางเดินข้ามทางรถไฟได้ ตรงนี้ แต่ถ้าเกิด เอารถเข้าไปข้างในครับข้างหน้าเป็น ทางแยกสัญญาณไฟจราจร เลี้ยวขวาครับเลี้ยวซ้ายไป ออกถนนบรมราชชนนีครับ ถนนบรมราชชนนีตรงไปได้อีกครับ บรมราชชนนีตรงไปไปชักพระเลี้ยวขวาไปถนนราชพฤกษ์เลี้ยวซ้าย ไปสำนักงานเขตตลิ่งชันเลี้ยวขวาครับตรงนี้ ไฟเขียวแล้วครับขับตรงไปครับ ไปถนนบรมราชชนนีตรงไปครับ ข้างหน้าที่เห็นข้างบนเป็นทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนี ไปถนนบรมราชชนนีไปนครปฐมเลี้ยวซ้ายข้างหน้านี้เลยครับ เลี้ยวซ้ายเบี่ยงออกซ้ายตรงนี้ครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านเลยไปถนนพุทธมณฑลสาย1ครับใช้ถนนเลียบทางรถไฟ ไปเลี้ยวเข้าถนนบรมราชชนนีแล้วครับ ขับตรงไป หรือไปเข้าข้างหน้าได้อีกทางนึงครับถนนบรมราชชนนี ไปถนนกาญจนาภิเษกไป จตุจักรแจ้งวัฒนะใช้ทางด่วนประจิมรัตยาแล้วเบี่ยงขวาข้างหน้าครับเดี๋ยวเราเบี่ยงขวาถ้าไปถนนบรมราชชนนีตรงไปเลยครับ เราเบี่ยงขวาตรงนี้ เบี่ยงขวาเสร็จแล้วเบี่ยงซ้ายครับ ตรงนี้ เป็นรถวิ่งช่องทางเดียวครับ ถนนเลียบทางรถไฟตั้งแต่ตรงนี้ไปจนถึงถนน กาญจนาภิเษกไปบางบัวทอง เป็นถนนวิ่งช่องทางเดียวครับ ไปถนนราชพฤกษ์ไป จังหวัดนนทบุรีปทุมธานีชิดซ้ายตรงนี้ครับไปขึ้นสะพานกลับรถไปอีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้ครับไปถนนกาญจนาภิเษกตรงไปครับ เราขับตรงไปเรื่อยๆ ไปถนนพุทธมณฑลสาย1ครับ ตรงนี้เป็นเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร เป็นแขวงฉิมพีเขตตลิ่งชันครับ ข้างหน้าเลี้ยวซ้ายไปถนนฉิมพีซอย 12 ครับซ้ายมือตรงนี้ข้างหน้าด้านขวามือสถานีรถไฟชุมทางตลิ่งชันครับสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงครับ ข้างหน้าด้านขวามือ สถานีรถไฟ สายสีแดง ชุมทางตลิ่งชัน ขวามือครับ ด้านขวามือข้างบนเป็นทางด่วนประจิมรัถยา ข้างหน้าด้านขวามือเป็นทางกลับรถ ไปขึ้นทางด่วนประจิมรัถยาครับไปจตุจักรแจ้งวัฒนะถนนพระราม 9บางนา ชิดขวาไปกลับรถขึ้นทางด่วนฝั่งนู้นครับฝั่งขวามือ ถนนกาญจนาภิเษกถนนพุทธมณฑลสาย1ตรงไป ข้างหน้าเป็นแยกไฟเขียวไฟแดงครับ ตัดกับถนนสวนผัก ไปถนนทุ่งมังกรไปถนนพุทธมณฑลสาย1เลี้ยวซ้ายตรงถนน สวนผักได้ครับเดี๋ยวเรา พาทุกท่านตรงไปครับ ไปเข้าถนนพุทธมณฑลสาย1ที่ หัวถนนเลยครับ ด้านซ้ายมือเป็นศาลอาญาตลิ่งชัน ซ้ายมือครับ ศาลอาญาตลิ่งชันศาลแพ่งตลิ่งชันครับเข้าตรงนี้ซ้ายมือ เราขับตรงไป ขับตรงไปเรื่อยๆถนนเลียบทางรถไฟไปสิ้นสุดบรรจบกับถนนกาญจนาภิเษกครับ ตรงไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายข้างหน้า เลี้ยวซ้ายครับถนนกาญจนาภิเษกตรงไปเราเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพุทธมณฑลสาย1ครับ ถนนพุทธมณฑลสาย1เริ่มต้นตรงนี้ไปสิ้นสุดที่ถนนเพชรเกษมครับ ตรงไปเรื่อยๆไปผ่านถนนบรมราชชนนี ไปผ่านถนนผ่านนกพุทธมณฑลสาย4ไปผ่านถนน จรัญสนิทวงศ์ซอย13ถนนบางแวก ตรงไปเรื่อยๆไปบรรจบกับถนนเพชรเกษม ไปซีคอนบางแคตรงไปครับ ไปทางนี้ได้เลยครับ ข้างหน้าตัดกับถนนสวนผักครับ ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงถนนพุทธมณฑลสาย1แขวงฉิมพีเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ